เอ๊ะ
ไอ้
เฮ้ย มาดูเร็ว
อืม เฮ้ย
วันนี้เราจะไป ตามหา rare item ของเด็กอะไรนะเด็กหนวดเลยนะ เด็กหนวดเก้าศูนย์เหรอ
ไปดูนี่ก่อนนะแหละเพื่อผ่าน
ใครอะ
จำผิดว่ะ
ทะลุไปได้
พี่ก็นึกว่าตรงนี้ที่เห็นนะ
ไม่มันมันเจาะจงเลยเหรอว่าเป็นตรงไหนต้องเป็นนายอินนะ นี่แหละมุมนี้ไง เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหมน่ะ
อันนู้นอันนู้น บันไดนู้น
ไม่นะ <laughs> ขออนุญาตถามนึกว่ามาส่องกล้องอะไรแบบนี้
อ๋อไม่
อ๋อไอ้ร้านนายอินอยู่ไหนครับ
อ๋อในอยู่ชั้นสองค่ะ
เอารอ
ค่ะ
อยู่ตรงโซนไหนครับ
ชั้นสอง
พอพอขึ้นไปแล้วอยู่ด้านโน้นเลยค่ะเดินไป
ขึ้นนี้ไป
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันไหนนี่ไงชั้นสอง นายอิน ดูยังไงวะเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย
อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่หว่า
จำ
ก็เจอ
โคตรใกล้ จำแต่สีน้ำเงินได้
แต่มันเป็นแบบนี้เนี่ย
นี่เหรออันเดียวกันเหรอ
อันนี้คือกล่องละยี่สิบบาท
อ๋อ ไม่ได้เป็น
แบบนี้แต่กล่องใหญ่ไม่มี
มีสองขนาดก็คือกล่องใหญ่เลยกับอันนี้
อ๋อเหรอ
กล่องใหญ่
ที่ขายแยก
อ๋อ
จ้ะ
เอ๊ะ
ไอ้
เฮ้ย มาดูเร็ว ว้าว
สุ่ม ว่าเราจะได้การ์ดเลเซอร์ไหม
เอาเหรอ
ใช่ต้องมีเลเซอร์ด้วย
มีแลด้วยเหรอ
มีมีแลด้วย ใหญ่ๆแง่เคยถาม
นี่เออ
เนี่ยร้อยบาทได้
ใช่
มีเซ็กชั่น
อันนี้ซื้อช็อป Uniqlo เอช
เติมไหมคะ
แอนด์ เอ็ม ได้นะคะ Watsons Boots ได้นะคะ หรือถ้าเป็นร้านอื่นๆก็สอบถามก่อนใช้สิทธิ์ได้ค่ะลดหนึ่งร้อยบาท
เชิญได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้รบกวน
ไม่ต้องกลัวนะคะทีมงานเราใจดี
เชฟพามา โซนที่ต้องเป็นป่านนท์เท่านั้น นั่นคือ แคมปิ้ง สายบ้านนา
สายนอนนา
สายนอนนะ
สายนอนป่าจักรยาน
เอาไหมไหม ไฟฟ้าปะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงที่ คุมแขน อันนี้น่าจะกัน ของแท้คืออย่างนี้ อันที่ให้ลุงเขาอย่างถูก ไฟอย่างเยอะ ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ผม หมกเฮดเหรอ
ถ้าสมัยก่อนนะใช่
เฮ้ย เฮ้ย น่าไปเล่น
ส่วนบ้านกายนี่ว่าบุกบุกบุก
<laughs> นี่ดีกว่าบ้านผมมีหิน เปตอง
สมัยเป็นทหารนี่ได้เล่นกับทุกวันไหนเปตองเนี่ย
<laughs>
เล่นเอาน้ำขวดนะ
ลองได้เปล่า
เฮ้ยมันต้อง SGUYMON แล้วล่ะอย่างเงี้ย
โห มันทำไม ทำไมเราเล่นมันเหมือนกายภาพบำบัด
อ่านี่ครับ กล่อง ของ Street Fighter ทู
เอ๊ะ
ที่ข้างในเป็นการ์ด
มีแถมมีดด้วยเหรอ
เอ่อ ไม่ไม่อันนี้เอาไว้เปิด
โอ้มีพกมีดมาด้วย
หนึ่งกล่องบรรจุสามใบทีนี้ถ้าเราซื้อในกล่องเดียวเดียวราคายี่สิบบาท อ่ะเดี๋ยวแกะก่อน ทีนี้ของของร้านนายอินที่เขาขายอ่ะก็จะมีแบบแยก แยกแบบหนึ่งกล่องเงี้ยนี่นี่อันนี้คือโหลหนึ่งสิบสองกล่อง
โอ้
อ่าอยู่ในหนึ่งโหล ชิ้นละ ที่ขายนะถ้ามีขายนี่ ยี่สิบบาท กล่องเนี้ยยี่สิบบาทขนมไม่มี
อืม
มีแต่ตัวการ์ดข้างใน หนึ่งกล่องมีสามใบทีเนี้ย ถ้าเราซื้อตัวนี้ มันจะ สุ่ม หาพวกเอ่อการ์ดแรนะ
เดี๋ยวระหว่างพี่นนท์แกะเดี๋ยวดูขอรายละเอียด เชด ข้างๆเป็นว่า Street Fighter ทู
กล่องสุ่มใบแรกเรา
ข้างหลังเป็นพระเอกนะฮะ นี่ทำไมต้องเป็นภาคสองวะ
นี่ดูแพ็กเกจเขา อ่า
อ๋อ
ชึบ ชึบ
เฮ้ยทำไมมันดีจังอะ
เฮ้ยแต่ว่านี่คือด้านหลังเราจะมาซูม
แล้วมันลุ้นอีก
เงียบซิง
เชด
เคนเหรอ กล้องมองเห็นไหม
ทำไมทำดีจังวะยี่สิบบาท
เออเนี่ยยี่สิบบาท
โคตรหรูอะ
หรูมาก
มีที่เก็บมีที่เก็บด้วยอะ
ชึบเอ้ยเลเซอร์
เอ้ามาแล้วดิอันนี้คือใช่ไหม
เป็นเลเซอร์เออพี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ์ดทองหรือเปล่านะของยี่ห้อเนี่ย แต่นี้เป็นเลเซอร์แล้ว แมป ริว อ่าดูครับงานเป็นแบบนี้
โคตรดี
ข้างหลังเป็นแบบนี้
ซื้ออันหนึงก็ก็เท่แล้วอะ
เผื่อเอาไว้โชว์ไว้ตั้งโชว์ได้อีก เฮ้ย
สะสมยันซองโอ้โหเท่จัด
อย่างเท่
ใครวะนะเคนเคนเยีย
อื มฮอนด้า
ฮอนดาก็มา
แบบในเกมไง
อ๋อ
รูปแบบในเกมของเอ่อ เครื่องอะไรนะซุปเปอร์สมัยนั้นเลย จะมีฟุกแบบเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ไหม
<laughs>
โมเนาะอุ้ยเคนเลเซอร์
เฮ้ยโห เคนมาเฉยชุดดำด้วย
ชิงเอ้ย
เฮ้ย ทำไมมันเป็นมันเป็น
จุหลีเลเซอร์เว้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวพี่มันการันตีอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมันเกิน ได้เยอะแล้วเนี่ย
อืม เฮ้ยชึบโอ้โห
โอ้โห โคตรสวยสกัดว่ะ
แบบตามมาเลยว่ะ เย้จริงๆนี่จริงๆอันนี้
แสดงว่า
อันนี้ไม่ได้เฟก
มันการันตีเป็นกล่องอย่างนี้สามใบ เออเนี่ย ถ้ากราฟิกอยู่ในกล่องเนี้ยก็คือในกล่องเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้สามใบเลยไอไอวิงวิงเนี่ยไอเลเซอร์เนี่ย
อ๋อ
เออ
มีมีตัวชอบไหม
ไอนี่ไงไออะไรวะกิวอ่ะ
เอ้ยเหมือนกันเลย
อ้าวแม่งไม่เหมือนก็ได้
ตัวกันเอ้ยไม่เป็นไรของนี้มันชอบกันได้กิวไงทหารไงเมื่อก่อน เออ เอาตอนนี้ก่อนนะครับโอเคจบการรีวิว
เฮ้ยแต่เก็บในนี้มันก็สวยนะ
ใช่ตั้ง
เนี่ยตั้งอย่างเงี้ยตั้งแบบเนี้ยในบ้านก็เท่แล้วนะ มันมันขายที่ไหนนะพี่
เอ่อร้านนายอินร้านหนังสือนายอินนะครับ
เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อนายอินนะฮะ
ไปถามเขาเลยครับว่า การ์ด Street Fighter มีขายไหม
อ่า
ก็จะมีแบบเดี่ยวยี่สิบบาทแบบกล่องสองร้อยห้าสิบแล้วก็แบบลัง
แบบลัง
พันสี่
ลังพันสี่
ลังพันสี่